สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า ถ้าเราใช้เวลาถึง 33 ปี ฝึกฝนอะไรบางอย่างจนเชี่ยวชาญมากถึงขั้นที่คนอื่นเรียกเราว่าอาจารย์เลย แต่แล้ววันหนึ่งเราก็มาพบว่า ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยมันผิดทางมาตลอดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของคุณธนิตค่ะ ชายที่เคยฝึกสมาธิจนถึงขั้นที่ว่า เห็นตัวเองออกจากร่างได้ แต่สุดท้ายกลับค้นพบว่านั่นไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องเลย และเรื่องราวของเขานี่แหละค่ะ ที่จะพาเราไปหาคำตอบที่น่าทึ่งมากๆว่า ภาวนาที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เอาละค่ะ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันนะคะ
ครับ เรื่องของคุณธนิตนี่เป็นเหมือนเข็มทิศเลยนะ ที่ชี้ให้เราเห็นทางแยกที่สำคัญมากๆ คือมันเป็นทางแยกระหว่างการปฏิบัติที่มุ่งไปแค่ความสงบอย่างเดียว กับการปฏิบัติที่มุ่งไปสู่ปัญญา ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยให้ภาพที่ชัดเจนมากเลยครับว่าสองเส้นทางนี้มันต่างกันยังไง แล้วก็ อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องจริง ๆ เพื่อไม่ให้การเดินทางของเรามันสูญเปล่าเหมือนที่เกือบจะเกิดขึ้นกับคุณธนิตนะครับ
คำนี้คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงภาพการนั่งหลับตา แต่จากแหล่งข้อมูลของเรา ความหมายจริง ๆ ของมันคืออะไรเหรอคะ
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับ แหล่งข้อมูลของเราให้คำจำกัดความที่เรียกว่าต่างจากภาพจำโดยสิ้นเชิงเลย คำว่าภาวนาเนี่ยจริง ๆ ไม่ได้แปลว่าการนั่งหรือการทำสมาธิเลยนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ มันแปลตรงตัวว่าการอบรมหรือการทำให้เจริญขึ้นครับ
อบรมทำให้เจริญขึ้น หมายถึงเรากำลังพยายามจะปลูกอะไรบางอย่างในใจเราอย่างนั้นเหรอคะ ไม่ใช่การไปนั่งเฉยๆให้มันสงบ
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลย เรากำลังปลูกหรืออบรมสิ่งที่ยังไม่เคยมีให้มันเกิดขึ้น และก็ทำให้สิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันดียิ่งขึ้นไปอีก แล้วถามว่าสิ่งนั้นคืออะไร ก็คือกุศลธรรมทั้งหลาย โดยมีหัวใจหลักคือปัญญา หรือความเข้าใจที่ถูกต้องนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแก่นของมันไม่ใช่การไปทำอะไรที่มันแปลกแยกไปจากชีวิตปกติเลยนะครับ แต่คือการพัฒนาความเข้าใจในทุกๆ ขณะของชีวิตเรานี่แหละ
พอพูดว่าความเข้าใจนี่มันทำให้รู้สึกว่าลำดับมันสำคัญมากเลยนะคะ เหมือนกับว่าเราจะลงมือสร้างบ้านโดยที่ยังไม่มีแบบแปลนไม่ได้เลย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แหล่งข้อมูลของเราย้ำเรื่องนี้หนักมากเลยว่า ก่อนจะไปปฏิบัติอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งแรกสุดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการฟัง ฟังเพื่อให้ได้แบบแปลนที่ถูกต้องเสียก่อน เพราะถ้าไม่มีความเข้าใจเป็นพื้นฐานนะ ไม่ว่าจะพยายามปฏิบัติเข้มข้นแค่ไหน ปัญญาก็ไม่เกิดครับ เหมือนเราขับรถที่ไม่มีแผนที่ ต่อให้ขับไปไกลแค่ไหนก็ยังหลงทางอยู่ดี
การฟังเพื่อให้เข้าใจ แล้วความเข้าใจที่ว่านี่คือความเข้าใจเรื่องอะไรเหรอคะ มันลึกซึ้งซับซ้อนขนาดไหน พอจะมีตัวอย่างไหมคะ
ตัวอย่างที่ชัดเจนมากในแหล่งข้อมูลก็คือ การฟังจนกระทั่งเราเริ่มเข้าใจว่า สภาวะต่างๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันเป็นแค่ธรรมชาติอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ตัวเรา อย่างเช่น การเห็นในขณะนี้นะครับ มันเป็นแค่นามธรรมชนิดหนึ่ง เป็นแค่สภาวะที่รับรู้ภาพทางตา
ไม่ใช่เราที่เป็นเจ้าของการเห็น
ใช่ครับ ไม่ใช่เราที่เห็น พอความเข้าใจพื้นฐานแบบนี้มันค่อยๆ ซึมลึกเข้าไป สติถึงจะเริ่มระลึกได้ในชีวิตจริงว่า อ๋อ นี่แค่การเห็น อ๋อ นี่แค่การได้ยิน แล้วปัญญาก็จะค่อยๆ แยกแยะได้เองครับว่า อะไรเป็นรูปธรรม อะไรเป็นนามธรรม
โห การเข้าใจว่าการเห็นเป็นแค่นามธรรมนี่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ แต่มันก็ทำให้สงสัยค่ะ แล้วการปฏิบัติที่คนส่วนใหญ่ทำกันอย่างคุณธนิตในตอนแรกที่ไปนั่งหลับตาพยายามไม่รับรู้อะไรเลยเพื่อให้จิตนิ่ง หรือที่เรียกว่าทำสมาธิเนี่ย มันจะช่วยให้เกิดความเข้าใจแบบที่เราคุยกันได้ยังไงคะในเมื่อมันดูเหมือนจะเป็นการหนีจากการเห็นการได้ยินด้วยซ้ำ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และนี่แหละครับคือทางแยกที่เราพูดถึงกันตอนต้น แหล่งข้อมูลอธิบายว่าการทำจิตให้สงบหรือสมาธิภาวนาเนี่ยมันมีอยู่จริง แต่สมาธิที่เจริญขึ้นได้ในทางธรรม ต้องเป็นฝ่ายกุศลเท่านั้น
ฝ่ายกุศล
ครับ คือจิตสงบเพราะประกอบด้วยคุณธรรม แต่ในชีวิตประจำวันเราก็มีสมาธิตลอดเวลานะครับ เช่น ตอนหมอผ่าตัด ตอนขับรถในที่อันตราย แต่สมาธิแบบนั้นส่วนใหญ่มันเป็นอกุศล คือมันมีความโลภ ความโกรธ ความเครียด หรือความยึดมั่นถือมั่นเจือปนอยู่ ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ควรอบรมให้เจริญขึ้นครับ
เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้สำคัญมาก หมายความว่าคนคนหนึ่งอาจจะนั่งสมาธิจนจิตนิ่งสนิทเป็นวันๆเลย แต่ลึกๆแล้ว โลภโกรธหลง ยังอยู่ครบแค่โดนกดเอาไว้เฉยๆ อย่างนั้นเหรอคะ นี่มันสวนทางกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่เลยนะคะ
ถูกต้องครับ และนี่คือประเด็นที่อันตรายที่สุด ที่แหล่งข้อมูลเตือนไว้เลย สมาธิเพียงอย่างเดียวทำได้แค่ข่มกิเลสไว้ เหมือนเอาหินทับหญ้า พอยกหินออกหญ้ามันก็งอกขึ้นมาใหม่ ไม่ได้ถอนรากของกิเลสครับ มีเพียงปัญญาเท่านั้นที่ทำหน้าที่เหมือนยาฆ่าหญ้า คือเข้าไปทำลายรากของความไม่รู้และความเห็นผิดได้
โอ้โห อันนี้ดิฉันว่าเปลี่ยนความเข้าใจของหลาย ๆ คนได้เลย แล้วการทำสมาธิขั้นสูงที่เขาเรียกกันว่าฌานล่ะคะ ที่ว่าจิตจะนิ่งมากจนไม่รับรู้อะไรเลย อันนั้นเป็นยังไงคะ
การเข้าถึงฌานเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับ แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่า เมื่อจิตเข้าสู่ระดับนั้นแล้วเนี่ย การรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กายจะดับไปหมดสิ้นเลย เหลือแต่การรับรู้ทางใจที่แน่วแน่อยู่กับอารมณ์เดียวเท่านั้น
ไม่เห็นไม่ได้ยิง ตามไม่ทันเลยค่ะ มันเป็นยังไงคะ เหมือนหลับไปเหรอคะ หรือว่าสลบไปเลย เพราะชีวิตปกติเรามันต้องรับรู้อยู่ตลอดเวลา
ไม่เหมือนหลับครับ เพราะยังมีสติรู้อยู่กับอารมณ์ของสมาธิอย่างชัดเจน แต่เป็นการตัดการรับรู้จากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงเลย ลองนึกภาพเหมือนเราอยู่ในห้องเก็บเสียงที่มืดสนิท ไม่มีอะไรมารบกวนเลย จิตก็จะดิ่งลงสู่ความสงบภายในอย่างเดียว ซึ่งเป็นสภาวะที่ไกลจากชีวิตประจำวันของเรามาก และถ้าทำโดยขาดปัญญา ก็อาจจะหลงติดอยู่ในความสงบนั้น หรือเข้าใจผิดไปได้ง่าย ๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณธนิต
อ้าวล่ะค่ะ ตอนนี้เรามีแบบแปลนที่ถูกต้องแล้ว ทีนี้เรากลับมาดูเรื่องของคุณธนิตกันแบบเต็มๆดีกว่าค่ะ ชายผู้ใช้เวลา 33 ปีบนเส้นทางนี้ เขาไปเจออะไรมาบ้างคะ
ครับ เรื่องของคุณธนิตในแหล่งข้อมูลนี่เหมือนดูหนังเลยนะ เขาเล่าว่าจุดเริ่มต้นของเขามาจากการเล่นไสยศาสตร์ก่อนเลยครับ
ไสยศาสตร์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช้สมาธิเพื่อทำเรื่องแปลกๆ ให้มีพลังจิตเหนือคนอื่น จนมีคนนับถือเรียกเป็นอาจารย์ ซึ่งตอนนั้นเขาก็หลงไปกับความสามารถพิเศษพวกนั้น คิดว่าตัวเองเก่งแล้ว
แล้วจากสายไสยศาสตร์เขามาสู่การปฏิบัติที่ดูเป็นรูปแบบมากขึ้นได้ยังไงคะ
เขาเปลี่ยนมาเรียนอานาปานสติหรือการกำหนดลมหายใจครับ แต่ก็ยังอยู่บนพื้นฐานเดิมคือทำให้จิตสงบนิ่ง มีพลัง เขาปฏิบัติอย่างเข้มข้นมาก ตื่นมานั่งสมาธิตั้งแต่ตี 4ถึง6โมงเช้า พอทานข้าวเสร็จก็มานั่งต่ออีกเกือบทั้งวัน ชีวิตวนเวียนอยู่แค่นั้น จนกระทั่งเกิดประสบการณ์แปลกๆขึ้น
ประสบการณ์แปลก ๆ ที่ว่า เช่นอะไรคะ
เขาเล่าว่ามีครั้งหนึ่ง ขณะที่นั่งสมาธิอยู่ เขารู้สึกว่าตัวเองค่อยๆลอยออกจากร่าง แล้วก็ไปยืนมองดูร่างกายของตัวเองที่กำลังนั่งหลับตาอยู่ตรงหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เขาเห็นตัวเองออกจากร่างจริง ๆ เหรอ แล้วเขารู้สึกยังไงตอนนั้น มันน่ากลัวไหมคะ
เขาก็ตกใจสิครับ พอตกใจสติก็กลับเข้าร่างทันที แต่นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ที่น่ากลัวกว่านั้นคือสิ่งที่เขาเห็นเกิดกับคนอื่นที่ปฏิบัติด้วยกัน บางคนนั่งจนตัวแข็งทื่อเหมือนหิน เรียกก็ไม่ตอบสนอง ลืมตาไม่ได้ บังคับร่างกายตัวเองไม่ได้ หรือบางคนก็นั่งนั่งอยู่ แล้วตัวก็ค่อยๆ เอนลงๆ จนศีรษะเกือบจะติดพื้น โดยที่เจ้าตัวควบคุมอะไรไม่ได้เลย
โหฟังแล้วน่ากลัวนะคะ เหมือนร่างกายกับจิตใจมันแยกออกจากกันไปเลย แล้วอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คุณธนิตรู้ว่าทางนี้มันไม่ใช่แล้วล่ะคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญคือการที่เขาได้มีโอกาสฟังธรรมบรรยายของท่านอาจารย์สุจินต์ครับ ในเทปบรรยายนั้นอธิบายว่า ผู้ที่จะทำสมาธิได้นั้นต้องรู้ลักษณะของสติที่แท้จริงเสียก่อน และต้องแยกให้ออกด้วยว่า ขณะที่นั่งอยู่นั้น จิตเป็นกุศลหรืออกุศลกันแน่ พอคุณธนิตได้ฟังแค่นั้น เขาก็บอกว่าเหมือนโดนค้อนทุบหัวเลยครับ เขาฉุกคิดขึ้นมาทันทีว่า ตลอด 33 ปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลย ไม่เคยรู้ว่าสติคืออะไร ไม่เคยสนใจเลยว่าจิตตอนนั้นเป็นกุศล หรือมีโลภะคือความอยากให้สงบเจือปนอยู่ เขาทำไปทั้งหมดเพียงเพื่อให้จิตตั้งมั่นสงบนิ่งเท่านั้น จึงได้ตระหนักว่าทั้งหมดที่ทำมาคือ มิจฉาสมาธิ หรือสมาธิที่ผิดทางครับ
แปลว่าความเข้าใจที่เราคุยกันตอนแรก มันคือตัวตัดสินเลยว่าสมาธิที่เราทำจะเป็นมิจฉาคือผิด หรือสัมมาคือถูก ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ กรณีของคุณธนิตคือตัวอย่างคลาสสิก ของการปฏิบัติที่ปราศจากปัญญาเป็นรากฐาน ซึ่งมันอันตรายมากนะ เพราะอาจทำให้เข้าใจผิด คิดว่าตัวเองบรรลุธรรมขั้นสูง จากการเห็นภาพ หรือมีประสบการณ์แปลกๆ หรือในกรณีที่ร้ายแรง ก็อาจจะถึงขั้นวิกลจริตไปเลยก็ได้ และยังชี้ให้เห็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อยมาก คือการคิดว่าสติกับสมาธิเป็นสิ่งเดียวกัน แต่จริงๆ แล้วเป็นคนละอย่างกันโดยสิ้นเชิง สมาธิคือความตั้งมั่นแน่วแน่ แต่อย่างที่เราคุยกัน สติคือการระลึกรู้ในลักษณะของสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงครับ
โอเคค่ะ ถ้าการปฏิบัติอย่างเข้มข้นของคุณธนิตตลอด 33 ปีเป็นหนทางที่ผิด แล้วหนทางที่ถูกต้องหน้าตามันเป็นอย่างไรล่ะคะ มันดูเหมือนจะจับต้องได้ยากกว่าการไปนั่งนิ่ง ๆ เยอะเลย
มันจับต้องยากกว่าเพราะมันละเอียดอ่อนกว่ามากครับ หนทางที่ถูกต้องตามที่แหล่งข้อมูลชี้แนะคือ วิปัสสนาภาวนา ซึ่งก็คือการอบรมเจริญปัญญาในชีวิตประจำวันนี้แหละครับ ไม่ใช่การไปทำอะไรพิเศษเลย
การอบรมปัญญาในชีวิตประจำวัน หมายความว่าเราไม่ต้องไปนั่งหลับตายเลยเหรอคะ แล้วจะทำยังไง
เป้าหมายของวิปัสสนาคือการที่ปัญญาจะค่อยๆรู้เท่าทันลักษณะของสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ซึ่งก็คือรูปธรรม
รูปธรรม
ครับ คือสิ่งที่ถูกรู้ทางตา หู จมูก ลิ้นกาย และนามธรรมก็คือจิตเจตสิกที่ไปรู้สิ่งเหล่านั้น เพื่อละความเห็นผิดที่ยึดถือมาทั้งชีวิตว่าเป็นเรา เป็นตัวตนของเรา และที่สำคัญที่สุดคือ ปัญญานี้ต้องเกิดในขณะปัจจุบันตอนที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่นี่แหละครับ
รูปธรรม นามธรรม ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคจังเลยค่ะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรากำลังดูหนัง ในหนังมีทั้งภาพที่เราเห็นบนจอ นั่นคือรูปธรรม และมีความรู้สึกที่หนังกระตุ้นให้เกิดในใจเรา เช่น สนุก ตื่นเต้น เศร้า นั่นคือนามธรรม ในชีวิตจริงก็เหมือนกันครับ มีสิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายของเราอยู่ตลอดเวลา และก็มีความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน ปัญญาที่อบรมมาอย่างถูกต้อง ก็คือตัวที่จะเข้าไปเห็นตามจริงว่าสองสิ่งนี้มันคนละส่วนกันนะ มันไม่ใช่ก้อนเดียวกันที่เรียกว่าเรา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนปัญญาจะเข้าไปเห็นว่า ภาพบนจอกับความรู้สึกตื่นเต้นในใจเรามันเป็นคนละอย่างกัน ไม่ใช่ก้อนรวมๆที่เรียกว่า ฉันกำลังดูหนังสนุกอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป๊ะเลย นี่แหละครับ คือการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันจริง ๆ ไม่ใช่การแยกตัวไปทำอะไรที่แปลกแยกออกไปจากชีวิตเลย มันคือการมีปัญญาเท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกขณะที่ลืมตาอยู่
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรคะ ดูเหมือนว่าไม่ว่าเราจะพูดถึงความหมายที่แท้จริงของภาวนา พูดถึงอันตรายของสมาธิที่ผิดทาง หรือเรื่องราวของคุณธนิต ทุกอย่างมันวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นจุดเดียวกันหมดเลย
ถูกต้องครับ ทุกอย่างวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด ซึ่งแหล่งข้อมูลย้ำแล้วย้ำอีกว่า คือการฟังให้เข้าใจเสียก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนไปปฏิบัติใดๆทั้งสิ้น ในแหล่งข้อมูลชี้เห็นภาพที่น่าทึ่งมากว่า พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมถึง 45 พรรษา ไม่มีครั้งไหนเลยที่พระองค์ตรัสสั่งให้ใครไปนั่งเฉยๆ แต่สิ่งที่ทรงทำมาตลอดคือการแสดงธรรม การอธิบายเพื่อให้ผู้ฟังเกิดปัญญา ความเข้าใจที่ถูกต้องครับ
โอ้พอฟังแบบนี้แล้วภาพของการภาวนานี้ เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ก็คงจะเป็น ข้อแรก ภาวนาแท้จริงแล้วคือการอบรมปัญญาให้เจริญขึ้นในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่การไปนั่งทำสมาธิให้จุดสงบ ข้อ 2 สมาธิที่ปราศจากปัญญา เป็นเหมือนดาบสองคม อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดและเป็นอันตรายได้ และที่สำคัญคือ สมาธิอย่างเดียวไม่สามารถถอนรากของกิเลสได้ และข้อที่สำคัญที่สุดคือ จุดเริ่มต้นที่ถูกต้องและปลอดภัยที่สุด คือการฟังธรรมะเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องเป็นรากฐานที่มั่นคงเสียก่อน เหมือนการศึกษาแบบแปลนให้ดีก่อนเริ่มสร้างบ้านนั่นเองค่ะ
ครับและเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ แหล่งข้อมูลได้ระบุไว้อย่างน่าสนใจว่า แม้แต่การจะบรรลุเป็นพระโสดาบัน ซึ่งเป็นอริยบุคคลขั้นแรกได้นั้น จะต้องทำลายความเห็นผิดที่ยึดถือว่าเป็นตัวตน ผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น กายและใจให้ได้เสียก่อน สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาว่า ในเมื่อความรู้สึกว่าเป็นเรานั้น มันฝังรากลึกอยู่ในทุกขณะจิตของการเห็น การได้ยิน การคิด การได้สัมผัสกับประสบการณ์แม้เพียงขณะเดียวที่ปราศจากความยึดถือว่าเป็นตัวเราที่เป็นผู้รู้ ประสบการณ์นั้นจะเป็นอย่างไร